สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้เนาะนี่อัปเดตนะครับตอนนี้เวทีของเราเมื่อเราถ่ายตอนเมื่อบ่ายตอนเที่ยงเนาะก็เวทีขึ้น โครงขึ้นฉากหมดแล้วตอนนี้ก็แสงสีเสียงนะครับก็กำลังตามมาตอนนี้บ่ายสามนะครับสี่สิบห้านาทีแล้วนะฮะ ค่ำคืนนี้พี่น้องชาวสระแก้วนะครับก็จะได้ม่วนไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอัปเดตการทำงานของพี่ๆทีมงานคอนวอย ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหน่อยนะฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ป้ายเวทีขึ้นแล้ว สวยงาม perfect นี่ costume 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 ก็ปักขนแล้วนะ costume เตรียมความพร้อมกันแล้ว ทีมงาน costume เจ๊กุ้งวันนี้รู้เปล่าว่าเล่นกี่โมง
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เลยคิดคาดว่าสามทุ่มอะ ว้าวเป็นภาพที่สวยงามมากนะฮะแสงประประสบกับแสงส่องมาพอดีดิ บรรยากาศสดๆนะครับรถแม่สุภาพก็มาแล้วรถพระนี่ครับมาถึงแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่นอนอยู่เหรอ
แม่นอนอยู่มีอะไรหรือเปล่า
ป่าไปไม่มีอะไรแม่สุภาพสวัสดีครับ
ภาพ
สวัสดีครับ เมื่อคืนไปนอนไหนมา
นอนอยู่ในรถ
ว้าว
ใช่ นอนอยู่รีสอร์ทรถตู้
รีสอร์ทรถตู้เปิดแอร์ป่ะ
เปิด
อืม
เรามีแอร์ของเรา
มีแอร์ส่วนตัว น้องๆก็เริ่มขนถัง สวัสดีจ้าคนสวย คนสวยของพี่
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหน้าตาเริ่มสมสวยแล้วไปทำอะไรมา ไปใช้ครีมอะไร
เป็นยังไงอ่ะ
ใช้ครีมอะไรหน้าตาใสขึ้นละ อ่ะเอาใช้ครีมอะไร
ไปทำทรีทเมนต์มาค่ะ
เอาดีๆพูดจริงพูดเล่น
จริง
เท่าไหร่
น้องออกให้ห้าพันเก้าค่ะ
อันนี้คือราคาเบ็ดเสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็โบลดริ้วรอย
อันนี้คือทั้งหมดเลยเท่าไหร่
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าทำที่ไหนมา
ปูจองคลินิกเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
อืมหน้าตาใสขึ้นแต่ว่าต้องดูแลตัวเองนะไม่ใช่ปล่อยซกมกอุ้ย
ว้ายแรงมากเลยแม่
ปล่อยให้หน้าตาหมอนคำ
แพรเล็บมา
อันนี้ทำอะไรในขนของ
ใช่ค่ะ ยกลัง
อันนี้เป็นเวรหรือว่าทำ
รายได้พิเศษ
เหรอได้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
เอาดีๆ
เออลงสองร้อย
อย่ามาโกหกเมื่อกี้บอกแล้วห้าร้อย
ค่าแรงขั้นต่ำจ้า
แล้วก็ลำอีกสิลำอีกเท่าไหร่
ฮะ
ลำอีกเท่าไหร่
อะไรเกาะ
เต้นอีกเท่าไหร่
เต้นอีก บอกได้เหรอคะ
ก็รู้อยู่แล้วแหละก็หลักๆก็คือว่าอ๋อรู้แล้วไอ้ที่มีฟอนต์เสริมนี่เพราะอะไรรู้ละเพราะว่ามีรายได้เสริมตรงนี้แล้วใช่ไหม
หนูเหนื่อยใช
ก็เลย ก็เล่ยก็เลยมีเวลาพักผ่อนก็เหมือนไอ้ไอ้ฉันหลงรู้จักไอ้ฉันหลงป่ะฉันหลงเนี่ยวันนี้ก็ได้เป็นสองพันสามพันแล้วนะฉันหลงอ่ะ
อืมเขาฝากเงินแต่ละที
เออเออ <laughs> ก็คือมายกร้านทุกวันเลยใช่ไหม
แล้วแต่เขาจ้างค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น
หนูเป็นแบบชั่วคราวหนูไม่ได้ค้างคืน
ชั่วคราวเป็นแขกค่ะ
ถ้าค้างคืนเท่าไหร่
ฮะ
ถ้าถูกเทก็
สองร้อย
<laughs>
อย่างนั้นก็ควายมีคาแบบว่าบุรุบุรีเนี่ยพอบ๊อบบี้นะ
นี่ บุหรี่เลิกได้ก็เลิกนะไปสูบบุหรี่แทน
มันไม่มีนะคะ
ไม่มีใครเอา
ไม่มียาไม่มีใครเอาแล้วไม่ไม่มีใครให้เอาด้วย
เออแล้วพี่แซมล่ะยังไงพี่แซมยังไง
ตั้งแต่เขาแต่งหน้าเป็นเขาก็ลืมหนูแล้ว
อันนั้นถือว่าแต่งหน้าเป็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถือว่าแต่งหน้าเป็นแล้ว
จ้า เอาลังสีม่วงให้หน่อยนั่น
อือ
ไหนคะ
พ่อในลงไปแล้วขนาดเออน่ะ
เนี่ยย่าพะนะ เมียทัวร์เดอร์
อุ้ยสวยแต่รูป
ออกกล้อง I'm sorry ว่ะ
<laughs> คนเราก็เลยกันเหมือนกันเหมือนกันทุกคนแหละอืม
โอ้ยโมแมนไว้นั่นแหละยัดเข้าไปเลย
<laughs> เอา
เออ
เดี๋ยวอันนี้ลงร้านกี่คนเนี่ยลงกี่คน
ห้าคนหกคนค่ะ
อ๋อก็ช่วยช่วยกันก็แล้วแต่วันหนึ่งว่ามันเป็นคิวของใครแล้วเขาจะจ้างต่อ
ใช่ค่ะนี่หนูทำแทนทึก
เท่าไหร่วันหนึ่งได้เท่าไหร่
หนูทำแทนทึกขึ้นขึ้นสองเออลงสอง
อืม
ลงสองขึ้นสาม
คืออะไร
ก็คือถ้าเกิดซ่อแจ้งอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าอะไรแบบถ้าจบจบงานแล้วก็ก็มารอเอาของขึ้นก็ได้สาม
อืม
ตอนเราลงเนี่ยคือง่ายได้สอง
อืมอ๋อ
ถ้าทำครบทั้งสองได้ห้า
อ๋อเอ้ยถือว่าดีนะ
ดีค่ะดีกว่าเราไปนอนหลับแล้วก็อาบน้ำขึ้นรถบัส
อืม ใช้เวลาว่างเพราะว่าเวลานี้ไม่ชั่วโมงหนึ่งถึงเสร็จไหม
น่าจะทันนะคะเพราะมัน
ชั่วโมงนึงเสร็จไหมชั่วโมงเสร็จไหม
มันอยู่ที่สถานการณ์ด้วยอยู่ที่
อืม
อ่าว่ามันแคบไหม
อ๋อลงมันจะถูกขึ้นจะขึ้นจะแพง
จ้ะเพราะว่า
มันหนัก
น้องเขาทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยบางทีเออมันหนักเขาก็
อืม
บางคนเขาก็ไม่อยากทำ เขาก็มาจ้างเรา
อืม อืมได้ทุกวันปะ
ได้ทุกวันแต่ว่าเราจะได้เป็นนู่นแหละเงินออกนั่นแหละ
อืมดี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 
เงินออกแล้วเขาก็มาเคลียร์กัน
อืมดีละดีละ ไม่พี่ยังว่าอยู่ทำไมไม่ฟ้อนเสริมเนาะอ๋อมีรายได้พิเศษ
แม่บอกว่าสวยอยู่แต่ว่าหนูหนูฟ้อนไม่เป็นนะมือหนูมันแง่งขิง
ไงกินดูดูดูเอามือมาดูดิอันนี้มือหรืออะไรน่ะนะ
อ๋อยหักลุง
พี่ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาให้อยู่ข้างหลัง ลอกลอกลอกแต่วันนี้สวยขึ้นอย่าลืมดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
เออหน้าตาสดใสขึ้น เออน่าคุยด้วยเนี่ย
ยากระใจ
เออได้ยาดี
ตกลงกันแล้วว่าใครอยากไปกับขึ้นไป
<laughs> อย่าไปเอาหมอเถื่อนนะ
ไม่ภูจอมคลินิกค่ะ
ทุกอย่างดูดีหมด สร้อยคอเธอเนี่ย
อันนี้ อันนี้ก็คือแบบว่าเมตตามหานิยมเกี่ยวกับการค้าขาย
เออ อย่าอย่าอย่าแล้วค้าขายอะไรจ๊ะ
เอาเมื่อก่อนโควิดหนูขายหมูกระทะ
อ๋อ
ขายเป็นโลเคยพูดบอก
อ๋ออ๋อดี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 
โลละเก้าสิบเก้าบาท
ทำเอง
ทำกับหลาน
อืมดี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  อ๋ออ๋อทำงานไปทำงาน
แม่
อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมของน้องๆเนาะของแต่ละคนก็จะมีรายได้เสริมที่แตกต่างกันไปเนาะครับ นี่ว่าย ว่ายว่ายว่าย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ